ค่ะวันนี้พาทัวร์นะคะ พาทัวร์ตลาดกรมศุลกากรคลองเตยนะคะว่าเขาขายอะไรกันบ้างในวันศุกร์ร้านแรกนี่ขายดอกไม้นะจ๊ะ แล้วก็ต่อมา ขาย แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์รสเขียว ชื่อแฮมเบอร์เกอร์รสเขียวเนาะ ร้านนี้หอมนะเดินผ่านก็หอม ร้านนี้ก็ขายขนมบ้าบิ่นนะคะ บ้าบิ่นมาก ส่วนร้านนี้ขายกางเกงอย่างเดียวนะคะ เป็นกางเกงล้วนๆ ตัวละ100 120อันนี้เป็นตลาดที่ติดอยู่กับโรงอาหารของกรมศุลกากรนะคะ ส่วนร้านนี้ขายเครื่องประดับ เครื่องประดับนะคะ เครื่องประดับสวยๆ นี่เครื่องประดับ ส่วนร้านนี้ขายของเด็กนะคะ ชุดชั้นในเด็กมีกางเกงในผู้ชายผู้หญิง แล้วก็มีเสื้อ เสื้อผ้าก็เสื้อเด็กโตขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นี่จะเป็นของเด็กนะคะ <laughs> ของเด็กล้วนๆ ของเด็กน่ารักน่ารักนะคะ กรมศุลกากรนะคะคลองเตย ตามมาดูมาหาซื้อกันได้ ส่วนร้านนี้สาวสวยขายนะคะตาเอ
จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ
สาวสวยนะคะ ร้านนี้ขายเสื้อผ้างามๆเหมาะกับคนขายมากนะคะ นี่สวยงาม ดูนะคะ ขายเสื้อผ้าสวยงาม ร้านนี้เป็นขนม ขนมนะคะ เป็นแนวขนมอะไรอะ หยกมณีถั่วแปบประมาณนี้นะคะ ส่วนร้านนี้ขายกิฟต์ เป็น gift shop นะคะ gift shop gift shop ร้านนี้ขายเครื่องสำอางนะคะ เครื่องสำอาง แล้วก็ร้านนี้ขายถุงเท้า ถุงเท้า ถุงเท้านะคะ ส่วนร้านนี้ยังไม่มานะคะ ขายชุดเครื่องนอน ร้านนี้ขายอะไรเอ่ยลอดช่องมีลอดช่องนะคะลอดช่องมหาชัย อ๋อลอดช่องวัดเจดลอดช่องเจ้าดังเนาะ ลอดช่องวัดเจด วันนี้มีกะหรี่ปั๊บมาขายนะคะเขาทอดร้อนๆเลยนะคะ สดๆร้อนๆสวยงาม น่ากินนะคะแต่ยังไม่กินนะคะตอนนี้กำลังอิ่มปึก อิ่มไปกับไส้กรอก นี่แล้วก็เป็นร้านไส้กรอก นี่ร้านไส้กรอกนะคะ มีร้านไส้กรอก เราก็เดินวนไปวนมาเนาะ แล้วก็มีร้านลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้น แม่ค้าไม่อยู่เราก็หยิบไปได้เลยนะคะ ตังไม่ต้องวางไว้ โอ้ยวันนี้อากาศร้อนมากนะคะ อากาศร้อนจริงๆพนักงานไม่ได้ลงมาซื้อของกันเลย มันร้อนมากนะคะเขาขี้เกียจลงมานะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ Delivery ถึงห้องทำงาน มันร้อนมาก ส่วนร้านนี้โอ้ร้านนี้อ้ำมาขายเองนะคะร้านนี้อ้ำมาขายเองนะคะ เห็นอ้ำไหมเอ่ย จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเค้กกล้วยหอม ตอนนี้กำลังฮิตกันนะคะมีเค้กกล้วยหอมเค้กส้ม โอ้แล้วก็ขนมเปี๊ยะ แล้วก็ร้านนี้ขายรองเท้านะคะรองเท้าหนังทั้งหลาย แต่ละร้านขนาดก็จะหดลงหดลงนะคะ จากร้านใหญ่โตก็จะหดลงด้วยพิษเศรษฐกิจนะคะ ร้านนี้ขายขนมปังทั้งหลายร้านนี้ก็จะหมดเร็วหน่อยนะคะ ลูกค้าประจำเยอะค่ะร้านนี้ลูกค้าประจำเยอะโอ้ยอันนี้เขาอร่อยนะ อะไรนะเรียกสาคู เขาเรียกสาคูหรือเปล่า <laughs> นี่นะคะ ร้านนี้ขายเสื้อผ้าตัวละ200นะคะตามแฟชั่นนะคะแล้วแต่ว่าฮิตแบบไหนเอาแบบนั้นมาขาย ตามแฟชั่นตอนนี้เขาจะฮิตประมาณนี้ ถ้าหายตามแฟชั่นนะคะ คนขายใจดีค่ะ คนขายใจดีมากนี่ตามแฟชั่นดูนะคะโอ้ยผ้าตัวนี้นิ่มมากเลยนี่นุ่มมาจับนิ่มมากเลย ตัวใหญ่ด้วยนะคะ โอ้โหอันนี้ไม่ต้องห่วงนี่200เหมือนกันใช่ไหมคะโอ้โหหายห่วงเลยค่ะตัวใหญ่โตสบายเลยใส่สบาย นี่อันนี้ผ้านิ่มอ่ะตัวนี้ผ้านิ่มจริงๆ อ๋อนี่คนละเนื้อแต่ก็นิ่มเหมือนกันมันก็นิ่มๆนะสวยงามนะคะลายดอกๆนี่ผู้ใหญ่ชอบใส่นะ ใส่สบายๆนะ ส่วนร้านนี้ขายเครื่องสังกพันธ์นะคะ เราดูไปนะคะแต่ละร้านว่าเขาขายอะไรกันส่วนร้านนี้เก็บแล้วเราเคยมาถ่ายแล้วซูชิ <laughs> กลับบ้านก่อนเลยกลับบ้านก่อนเลยหมดเร็วมากนะ แล้วก็ร้านนี้ขายเสื้อวัยรุ่นนะคะ นี่ดูมีตัวอะไรต่ออะไรอันนี้เป็นผ้าคล้ายๆผ้าฟอกหรือเปล่านี่ผ้ายืดนี่แหละไม่ฟอกอันนี้ไม่ฟอกอันนี้เป็นผ้ายืดเนาะ แล้วก็นี่นะ เป็นแนวนี้นะคะเป็นแนวนี้ที่เขาฮิตฮิตใส่กันนะคะแนวนี้ เสื้อแนวเท่ๆทั้งหลายแหละ นี่มีมาริโอมีรูปการ์ตูนนะคะ มีการ์ตูนทั้งหลายแหละมี Toy Story นี่เป็นไง ตัวนี้นุ้ยชอบแล้วเนี่ยเบตตี้บูฟแล้วก็มีซูเปอร์มาริโอ โอ้โห ตัวการ์ตูนเยอะแยะไปหมด ขายเสื้อผ้าอยู่หลายร้านนะคะ แล้วก็ร้านนี้ขายเสื้อสวยนะคะ ร้านนี้นี่คนซื้อเยอะมาก ร้านนี้ก็ไม่รู้เขาเอายันอะไรมาแปะหน้าร้านนะคะ คนจะซื้อเขาเยอะมากนะคะ ร้านเนี้ย เขาชอบซื้อกัน อ๋อ นี่ยันอยู่นี่เอง100เจอยันแล้ว100นะคะ คนเลยซื้อกันเยอะนะ ขายถูกนะคะ ขณะนี้เราอยู่ที่กรมศุลกากรคลองเตย ส่วนร้านนี้ขายพวกอุปกรณ์โทรศัพท์ วันนี้วันศุกร์นะคะ ร้านที่โชว์อยู่ตอนนี้นี่คือร้านวันศุกร์ แล้วก็มีร้านขายผัก ร้านขายผักนะคะ เยอะแยะเต็มไปหมด ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดตลาดนะคะ ที่ฝอยไปนี่ยังไม่หมดตลาดนะคะ ร้านนี้ก็เป็นเสื้อผ้าเหมือนกัน เป็นอีกแนวหนึ่งแนวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ นี่สองร้านนี้ต่อกันนี่เป็นพี่น้องกันนะคะ ขายตั้งแต่สาวนะ ยันตอนนี้ไม่รู้อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ <laughs> นั่งยิ้มอยู่นี่ <laughs> โดนแซว แต่เสื้อเขาสวยนะ สวยมากเลยนะ ผ้านิ่มๆนะคะ ตัวนี้ผ้านิ่มๆ แล้วก็นี่มาดูร้านขนม นี่มีร้านขนมนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ อร่อยทุกอย่างนะคะ ไม่รับประกันกินแล้วห้ามคืนนะคะ คืนไม่ได้ คืนไม่ได้ อันนี้ ร้านนี้ขายอะไรเนี่ย ปูอัดไส้กรอก นี่ พวกโรโรทั้งหลาย แล้วก็มีปูอัด มีน้ำสลัดเลือกเพียบเลยนะ น้ำสลัดเยอะแยะไปหมด แล้วก็ผักปลอดสารพิษ จะหมดแล้วนะคะ จะหมดแล้ว เหลือจิ๊ดเดียวเอง หมดแล้วนะคะ แม่ค้าเหนื่อยนะ ทั้งเหนื่อยทั้งเมื่อยนะคะ แต่ได้รับตังค์นะ <laughs> 3 ถุง 100นะคะ ผักออร์แกนิก ส่วนร้านนี้ขายกระเป๋า กระเป๋ามีลูกกระตาด้วยนะ กระเป๋ามีลูกกระตาด้วยนะ น่ารัก น่ารัก ขณะนี้เราอยู่ที่กรมศุลกากรคลองเตยนะจ๊ะ มาได้นะคะ มาซื้อกันได้นะคะ
เลยค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ โฆษณานะจ๊ะ อ้าว ร้านนี้เราเคยเจอกันแล้ว ขายอาราเล่ <laughs> เราเคยเจอกันแล้วสวัสดีค่ะ นี่ใจแอนจมูกแดง เราเคยเจอกันแล้ว นี่อาราเล่นะคะ โอ้วันนี้เขามีแก้ว วันนี้เขามีแก้วมาใหม่ ยังไม่หมดนะฮะเดินไปยังไม่หมดตลาด เสื่อก็มาวันนี้ อุ้ยเสื่ออย่างนี้ดีอ่ะ อุ้ยมันมีกลิ่นหอมหอม
ดมด้วย
<laughs> ดมเสื่อนะคะนี่เสื่ออย่างนี้นอนสบายนะ มันจะเหมือนแบบเป็นฟูกหนาๆเนาะแล้วก็เป็นเสื่ออยู่บนข้างบนนะ นี่เขามี3 ฟุตครึ่งอย่างนี้ แล้วก็มีอย่างนี้เซลล์ อันนี้เป็นเสื่อแบบแบนๆนะ450นี่4 ฟุต380แล้วก็อันนี้เป็นแบบนั่งเป็นที่นั่ง <laughs> ส่วนร้านนี้ โอ้โห หมวกเท่มากนะคะ แล้วเขาต้องผูกคอด้วยนะ ผูกโบไว้นะ กระต่ายใส่แว่น ร้านนี้นี่ไม่ถ่ายไม่ได้นะคะ น้องแตงโม น้องแตงโมสุดสวยนะคะ นี่มีทั้งหมวกทั้งเสื้อทั้งกางเกงกระโปรงเต็มไปหมดนะคะลายเขาจะเก๋ไก๋ไฉไลมาก
เอาเหรอ ไปด้วยกัน
เอ้านั่งเล่นอะไรกันเนี่ย <laughs> อุ้ยมีรับตัดผมซะด้วย
ได้ค่ะ
นี่ยังไม่หมดตลาดนะ อันนี้จะเป็นขายเฉาก๊วยนะคะเฉาก๊วยอาม่าเฉาก๊วยอาม่าปราณี ร้านนี้ขายผลไม้นะคะ นี่แม่ค้าคนงามนะคะ ขายผลไม้ตามฤดูกาล